รีวิวครับผมยันม่า72 EF72 นะครับผมวันนี้ติดตั้งอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับผมก็เป็นงานขึ้นสดนะครับผมคันนี้ไม่เอาหอนไม่เอาปู้ด้วยนะครับแต่เป็นโบผงซิ่งนะครับผม ก็เมื่อกี้ลองดันดูก็ test แค่ high 2นะครับผม เสียงประมาณนี้เลยนะครับผม นะครับ ไม่มีปู้ไม่มีหอนนะครับผม แต่ก็รับประกันว่าแตกต่างจากเดิมแน่นอนนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะครับผม ที่มั่นใจทีมงานช่างบิ๊กนะครับก็เถ้าแก่ไม่อยู่เนาะเป็นเจ้าของลานอยู่กำแพงเพชรนะครับผม ก็ที่ไว้วางใจทีมงานนะครับผม ก็ไม่อยู่ไม่เป็นไรครับเราก็ test ให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้เกียร์2 high นะครับ คันนี้ไม่ปู้ไม่หอนนะครับแต่ก็จะมีนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นโครงซิ่งมันจะออกในรอบสูงๆนะครับ เราก็จะ test ให้ดูรั่วซึมให้เบื้องต้นก่อนนะครับผม ในประมาณหนึ่งนะครับ งานเนียบเนียนแน่นอนนะครับผม เพราะว่าลูกค้าเคยติดตั้งชุดเทอร์โบของเราไปแล้วชุดหนึ่งนะครับแต่วันนี้ไม่อยู่นะครับเราก็ test ให้เรียบร้อย ก็ high 2ก็ปกติครับเพราะว่ารถมันเบาด้วยเนาะมันมีแค่ weight นะครับผม แทบจะไม่ได้ออกแรงเลยนะครับผม แต่ก็ test เช็ครั่วซึมนะครับผม กันพลาดไว้อีกสักนิดหนึ่งนะครับผม หากลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับ บางรุ่นมันยากผมก็ไม่มีชุดสำเร็จนะครับบางรุ่นมันง่ายผมก็จะทำชุดสำเร็จให้นะครับผม EF 72 เทอร์โบ ก็ประมาณนี้นะครับผม เสียงก็จะดุดันกว่า MU49 ที่เคยติดตั้งไว้นะครับผมเรียบร้อยครับก็ไป test ให้นิดหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับ